โอเค ตอนนี้ก็มาสู่ อี พี สอง กัน เป็นเรื่องของการถ่ายวีดีโอพอตเทรตสำหรับตากล้องภาพนิ่งที่อยากจะถ่ายวีดีโอพอตเทรตบ้าง
อืมพูดง่ายๆว่าเป็นมือใหม่ที่เป็นมือเก่า
โอเค ก็ได้ เนื้อหาของ อี พี สอง เนี่ยจะเป็นเรื่องของเอฟเฟกต์ของค่า Speed Shutter กับค่า F ว่ามันให้ผลยังไง มันให้เอฟเฟกต์ยังไง
เนื่องจากว่าคลิปนี้เราทำขึ้นมาสำหรับตากล้องภาพนิ่งที่อยากจะมาลองถ่ายวีดีโอพอตเทรตดูบ้าง เราก็จะมีความยึดติดกับความเป็นภาพนิ่งอยู่ เราอาจจะต้องมาดูว่าพอเป็นวิดีโออะไรที่มันเปลี่ยนแปลงไปบ้าง อะไรที่มันยังเหมือนเดิมบ้าง
อืม
แล้ว key ของมันแตกต่างจากภาพนิ่งตรงไหน
อ่า
นะประมาณนั้น ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหา ทุกคนสามารถสนับสนุนพวกเราด้วยการช้อปปิ้งได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท iLoveToGoDotCOM สแลช ช็อป จะมีอุปกรณ์ถ่ายภาพให้คุณได้ช้อปปิ้งมากมายนะครับ อย่างแรกก็คือทำไมเราถึงต้องมาสนใจเรื่องนี้ เรื่องค่า Speed Shutter กับค่า F ใครที่ถ่ายภาพนิ่งมาแล้วถ้าดู อี พี หนึ่ง บอกไว้แล้วว่า Speed Shutter เนี่ยมันมีผล
อย่างไร
อย่างไร ค่า F มีผลอย่างไรอ่ะค่า F ง่ายสุด มีผลว่าเบลอหลังกับไม่เบลอหลังพูดง่ายๆว่าเบลอหลังเยอะกับเบลอหลังน้อยหรือไม่เบลอเลย
อืม
ก็คือชัดลึกชัดตื้นนั่นแหละ ค่า F
อ่า
เหมือนเดิมเหมือนภาพนิ่ง แต่ว่า Speed Shutter มันไม่เหมือนภาพนิ่งฮะ เพราะว่านี่คืองานวิดีโอ มันไม่ได้มีลักษณะการหยุดภาพแบบภาพนิ่งแล้ว สมมติว่าคุณใช้ Speed Shutter เร็ว แล้วภาพนิ่งกดกระโดดปั๊บยิงปั้งหยุด
ค้าง
ค้างเป๊ะชัดทุกส่วน ไม่มีส่วนไหนที่เป็น motion blur เลย แต่ว่างานวิดีโอไม่ใช่ มันเป็นภาพเคลื่อนไหวต่อเนื่องนะครับ
อ่า
มันจะไม่มีลักษณะการหยุดแบบนั้น หรือว่าถ้าเป็นภาพนิ่งถ่าย Speed Shutter ช้าๆ เก็บไฟรถวิ่ง ใช้ Speed Shutter หนึ่งต่อห้า
อืม
สมมุตินะฮะมันก็ได้ไฟรถวิ่งถูกไหมสวยๆหนึ่งภาพ
เอาง่ายๆว่าสไตล์ภาพนิ่งเนี่ย
อ่า
speed shutter ก็คือกำหนดสไตล์ภาพได้เหมือนกันแต่งานวิดีโอไม่ใช่
ใช่ งานวิดีโอจะไม่ใช่ สมมติว่าคุณใช้ Speed Shutter หนึ่งต่อห้าถ่ายวิดีโอ สิ่งที่คุณได้ก็คือภาพกระตุกกระตุกกึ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 กเพราะวิดีโอมันเล่นอยู่ที่ ยี่สิบห้า frame per sec ถ้าคุณไปเล่นถ่าย Speed Shutter หนึ่งต่อห้า มันผิดสัดส่วนแล้ว เพราะฉะนั้นภาพที่ได้มันกระตุกแน่นอน มันกึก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  มันจะอารมณ์เหมือนแบบคล้าย stop motion ทันทีไม่ได้ครับเพราะงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเอฟเฟกแต่ละเอฟเฟกเป็นยังไง
มันก็ไม่ใช่ไม่ใช่
เราจะเริ่มจากของ basic ที่สุดก็คือค่า F เกี่ยวกับการเบลอหลัง
อ่า
หรือว่าชัดลึกชัดตื้นนั่นเองเผื่อจะมีคนที่เฮ้ยพี่ผมเพิ่งมาถ่ายวีดีโอมาดูคลิปพี่เลย ยังไม่ได้ค่อยได้ถ่ายภาพนิ่งยังไม่รู้ อันนี้ก็ดูไว้เป็นไอเดียแล้วกัน ค่า F มีผลอย่างไร ถ้าสมมุติว่าคุณใช้ค่า F ที่ F สูงมากๆนะครับ ก็คือคุณจะได้ภาพที่ชัดไปถึงข้างหลังเลยนะฮะ อันนี้ผมไปสุดเบลอเลยนะฮะ ก็คือใช้ที่ F ยี่สิบสอง นะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับ ผมไม่ขยับไปไหนด้วย ถ่ายกันนิ่งๆ ตรงๆ อย่างเงี้ยแหละปึ๊บ ผมถ่ายให้ดูแล้วนะครับ อันนี้ก็คือค่า F ที่ F ยี่สิบสอง นะฮะ คุณสังเกตด้านหลังนะฮะว่ามันก็จะมีความชัดลึกไปถึงข้างหลังเลยฮะ ต้นมงต้นไม้นี่ชัดไปหมดนะฮะ นี่อันนี้ก็คือ F ยี่สิบสอง ทีนี้เดี๋ยวผมจะขอเปลี่ยนค่า F นะฮะนี่นะครับผมจะเปลี่ยน F มาเป็น F หนึ่งจุดแปด นะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าด้านหลังจะเป็นยังไง Record เราเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าด้านหลังเนี่ยมันก็จะเบลอแบบเบลอกระจายเบลอเละไปหมดเลยนะฮะใบไม้ด้านหลังที่ตอนแรกชัดนะฮะก็ไม่เหลือครับ
ก็ได้เห็นกันไปแล้วเนอะสำหรับความแตกต่างระหว่างค่า F ที่น้อยกับมาก ว่ามันให้ผลต่างกันยังไงเป็นเอฟเฟกต์อะเนาะ
อืม ครับ อันนั้นเป็นเอฟเฟกต์แต่นี้มันก็มีผลข้างเคียงนิดนึงก็คือค่า
อ่า
F ที่มากขึ้นทำให้แสงเข้าน้อยลงค่า F ที่น้อยลงก็คือรูรับแสงกว้างขึ้นรับแสงได้มากขึ้นแสงก็เข้ามากขึ้นภาพก็สว่างขึ้น
ใช่ ใช่ ใช่
เราปรับค่า F แล้วเอฟเฟกต์ก็คือรับแสงมากกับน้อยอ่ายิ่ง
มากอ่าอันนี้คือผลข้างเคียง
F กว้าง อ่ายิ่ง F กว้างมันก็ยิ่งรับแสงเยอะ
ทีนี้ถัดมามาดูเอฟเฟกต์ของตัว Speed Shutter กันบ้าง
ครับ
Speed Shutter สูง Speed Shutter ต่ำ มันให้ผลต่างกันยังไง
เราเริ่มจาก speed shutter สูงก่อนแล้วกันนะครับผมจะ
อืม
set speed shutter นะฮะที่มันสูงที่สุดของกล้องตัวนี้ให้ดูเลยนะฮะก็คือหนึ่งต่อ สี่พัน นะครับตอนนี้เป็นหนึ่งต่อ สี่พัน เรียบร้อยแล้วนะครับอ่าพร้อมนะครับ ป้าย อ่าเราเห็นพี่ก้าวกำลังโบกสคริปต์อยู่นะครับ เบิบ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  เออมันจะได้แบบนี้ครับ motion เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยน speed shutter ดูนะครับให้กลายเป็นหนึ่งต่อห้าสิบนะครับให้กลายเป็น speed shutter มาตรฐานแล้วมาดู motion นะฮะเปรียบเทียบกับเมื่อกี้โอเคพร้อมนะครับ ป้ายโบก
นี่ก้าวโบกเท่าเดิมนะ
โบกเท่าเดิมครับ speed เท่าเดิมอันนี้ก็คือจะได้ speed shutter หนึ่งต่อห้าสิบ ก็จะสังเกตเห็นว่า motion มันจะมีมากขึ้นแล้วมันจะดูไม่แข็งต่อมาผมจะลองใช้ speed shutter ที่ค่อนข้างจะแย่นิดนึงนะฮะผมจะใช้ที่หนึ่งต่อห้านะครับลองมาดูกันนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นแค่เห็นหลังกล้องผมก็เครียดแล้วครับแต่ผมต้องการให้พวกคุณมาเครียดกับผมด้วยอ่าพร้อมนะครับ เห็น motion ของเขาแล้วใช่ไหมครับ นี่มันอะไรกันนี่ สังเกตว่า ภาพนิ่งกับงานวิดีโอนะฮะมันจะต่างกันตรงนี้แหละครับ speed shutter มันจะไม่ใช่ใช้ใช้กำหนดสไตล์อีกต่อไปแล้วนะครับโอเคเรียบร้อยเดี๋ยวผมให้พี่ก้ามาดูเรามาเริ่มกันนะครับจาก speed shutter หนึ่งต่อ สี่พัน นะครับ เห็น motion ไหมเห็นกระดาษไหม
เออเออเออ
รู้สึกเป็นไง
มันดู
มันดูแข็งแข็ง
ใช่ มีความรู้สึกแข็งๆนะ
แข็งแข็งแบบเห็นเป็น เส้นเส้นชั้นๆอะไรอย่างนี้
เออเออ
แข็งแข็งนะครับ
เออ เออ
แล้วผมก็ลองเปลี่ยนนะครับเป็น speed shutter มาตรฐานที่ผมใช้ก็คือหนึ่งต่อห้าสิบ
หนึ่งต่อห้าสิบ
นะครับก็คืออันนี้นะฮะ อ่า เป็นไง
อ่าดีขึ้นดีขึ้น ดูดูปกติ
ดูธรรมชาติ
ใช่ใช่ดูปกติ
นะครับอันนี้ก็คือ speed shutter มาตรฐานอย่างที่มันควรจะเป็นนะครับก็คือหนึ่งต่อห้าสิบ
อืมอืม
แล้วเราลองมาดู speed shutter ที่ ต่ำลงเข้าไปอีกนะครับ หนึ่งต่อห้านะครับมาดูกันนะครับ
เว้ย
นี่มันอะไรกันนี่
<laughs> นี่เออมันเหมือน stop motion จริงๆเลย
เออ
เหมือนปีกผึ้งอะ
เหมือนปีกผึ้งนะครับที่โดน stop motion นะฮะ
เออเออ
แล้วถ้าเกิดพี่ก้าวหันไปหันมานี่จะยิ่งแย่หนักเข้าไปใหญ่ฮะ นะครับ
อันนี้กำลังโฟกัสกับการโบก
โฟกัสกับการโบกนะครับเห็นนะฮะ
เออเออ
โอเคเนาะเราเห็นไปแล้วนะครับว่า speed shutter เนี่ยไม่ใช่ทางเลือกในการดีไซน์ครับ
ใช่ เป็นทางเลือกของการปกติอะเอาทางเลือกปกติ
ครับ ปกติกับผิดปกติเลยครับ
<laughs> ใช่
ไม่ใช่ทางเลือกของคุณอ่าอย่างที่คุณเห็นมันได้ออกมาแบบนี้แต่ว่ามันก็ยังพอ compromise ได้เวลาที่ใช้ speed shutter ที่สูงกว่าหนึ่งต่อห้าสิบก็คือภาพมันจะแข็งหน่อยนะฮะการ
หนึ่งต่อห้าสิบ
compromise เนี่ยก็เหมือนอย่างที่ อี พี หนึ่งที่ผมบอกว่าถ้าสมมติว่าคุณเนี่ยไม่มีตัวช่วยเลยแล้วคุณต้องการจะถ่ายวีดีโอพอตเทรต คุณก็อาจจะต้องดัน speed shutter ขึ้นมาสักหน่อยเป็นหนึ่งต่อร้อยก็ยังพอรับได้แล้วก็ค่า F อาจจะใช้ หนึ่งจุดแปด ไม่ได้
ก็เป็นสองจุดแปดอะไรอย่างเงี้ย
อาจจะสองจุดแปด หรือ เอฟ สี่
เออ
อะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับก็คือ compromise ขึ้นอยู่กับสถานการณ์แสงที่มันจะแรงมันจะเบาแตกต่างกันอันนี้ยอม
อืม
compromise ให้แต่ว่าเมื่อกี้ test แบบสุดเลยไง
อืม
ให้เห็นว่าจริงๆแล้วว่าถ้าเป็นไปได้ speed shutter ไม่ใช่ทางเลือกสำหรับผม
ทีนี้ค่าที่เหมาะสมคือเท่าไหร่
ค่าที่เหมาะสมเนี่ยคือ speed shutter หนึ่งต่อห้าสิบอันนี้คือค่าที่เหมาะสมสำหรับในประเทศไทยนะคำถามก็คือทำไมผมต้องบอกว่าเฉพาะในเมืองไทยเพราะว่าไฟในประเทศเราเนี่ยถ้าถ่าย speed shutter ที่มันสูงกว่าหนึ่งต่อห้าสิบอาจจะเป็นหนึ่งต่อหกสิบคือบางคนเนี่ยได้กล้องมาเซตเป็น เอ็น ที เอส ซี มันก็จะใช้
อืม
speed shutter หนึ่งต่อหกสิบก็จะเป็นตามสูตรทีนี้พอถ่ายไปหนึ่งต่อหกสิบเนี่ยไปเจอไฟนีออนเข้าหรือไปเจอไฟหลอดทังสเตนไฟเหลืองอย่างในเยาวราชอย่างเงี้ยในตลาดเยาวราชตลาดเก่าเนี่ยเขาเปิดไฟหลอดทังสเตนหลอดเหลืองไฟมันจะกระพริบปั๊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 บอันนั้นคือใช้
อืม
speed หนึ่งต่อหกสิบแค่มากกว่าหนึ่งต่อห้าสิบเป็นนิดเดียวเองนะกระพริบแล้วถ้าคุณปรับไปที่
อืม
speed shutter หนึ่งต่อห้าสิบไม่เป็นไรเพราะงั้นในประเทศไทยคุณใช้ speed shutter อยู่ที่หนึ่งต่อห้าสิบส่วนถ้าสมมติว่าใครไปถ่ายที่ประเทศญี่ปุ่นถ้าไป set speed shutter หนึ่งต่อห้าสิบนะครับกระพริบอีกเหมือนกันต้องใช้ speed shutter หนึ่งต่อสี่สิบ
อ่ะอันนี้จากที่เราไปเซตมาแล้วที่เราไปถ่ายมาแล้วนะ
อ่า จากประสบการณ์ใช้หนึ่งต่อสี่สิบเลยนะแก้ปัญหาได้ทีนี้ผลข้างเคียงของ speed shutter ก็คือความมืดความสว่างก็คล้ายกับค่ารูรับแสง speed shutter ที่สูงภาพมันก็มืดลง
อืม
speed shutter ที่ต่ำภาพมันก็สว่างขึ้นแต่อย่างที่บอกว่ามันไม่ค่อยจะเป็นทางเลือกผมก็เลยไม่จำเป็นต้องให้น้ำหนักกับมันมากแต่ว่าเอาเป็นว่าถ้าสมมุติว่าคุณต้องการให้แสงที่มันสว่างจ้าเนี่ยมันลดลงคุณก็เพิ่ม speed shutter ขึ้นไปให้สูงกว่าหนึ่งต่อห้าสิบอาจจะเป็นหนึ่งต่อร้อย หนึ่งต่อสองร้อยอะไรก็ว่ากันไปเพราะงั้นสรุปภาพรวมนะฮะการ
อืม
setting กล้องนะครับที่ผมใช้ในการถ่ายวีดีโอพอตเทรตก็คือผมจะเซตที่ ไอ เอส โอ ต่ำสุด ในกรณีที่ถ่าย S Log สามผมจะเซตไว้ห้าร้อย
อืม
นะครับถ้าใครไม่ถ่าย S Log สามก็ต่ำสุดได้เท่าไหร่ต่ำสุดที่หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบห้าแล้วก็ว่าไปอย่าง Hybrid Log Gamma สามเงี้ยก็เป็น
เออ
ไอ เอส โอหนึ่งร้อยยี่สิบห้า
ร้อย
ต่ำสุดก็เซตไปที่ต่ำสุดนะฮะอย่างนั้นนะฮะเพราะงั้น
อ่า
setting มาตรฐานของผมก็คือ ไอ เอส โอ ที่ต่ำที่สุดในกรณี
อืม
S Log สาม คือห้าร้อยนะครับ
ห้าร้อย
จากนั้น ก็เป็นค่า speed shutter ผมจะ fix อยู่ที่หนึ่งต่อห้าสิบและค่ารูแสงก็จะเป็นที่ F ต่ำสุด
ของเลนส์ตัวนั้น
ของเลนส์ตัวนั้นก็จะเป็น หนึ่งจุดสี่ หรือ หนึ่งจุดแปด หรือบางคนแบบ สองจุดแปด อะไรอย่างงี้ก็ว่ากันไปผมก็จะใช้วิธีเซตแบบนี้แหละซึ่งถ้ามันสว่างเกินไปก็ใช้วิธี
อ่า
compromise ก็คือปรับ speed shutter ขึ้นบวกกับค่า F ขึ้นแต่ถ้าใครไม่ได้เป็นคน compromise ไม่ต้องการจะยินยอม นะครับ ต้องการค่านี้คือฉันต้องการ speed shutter หนึ่งต่อห้าสิบ f หนึ่งจุดแปด
จะทำยังไง
ไอ เอส โอ ห้าร้อย ไม่ compromise เลย ถ่ายมาสว่างจ้า ไม่ compromise
ต้องมีตัวช่วย
อ่า คุณต้องมีตัวช่วยครับ ตัวช่วยผมก็คือสิ่งนี้ฮะแทนแทนมันคือ Variable เอ็น ดี Filter นะ ที่ผมใช้อยู่ก็จะมีอยู่ สอง ยี่ห้อ ก็คือมี Haida
อืม
กับ Nisi ซึ่ง สอง ยี่ห้อนี้ให้ผลที่ต่างกันนิดหน่อย แต่วันนี้เราไม่ได้มารีวิวฟิลเตอร์พวกนี้ แต่เราแค่บอกว่าคุณถ้าถ่ายวิดีโอนะฮะ คุณจะต้องมี Variable เอ็น ดี Filter
ตัวช่วย
เอ็น ดี Filter คือพูดง่ายๆมันเหมือนแว่นกันแดด ลดแสงให้เข้าน้อยลง อันนี้คือ เอ็น ดี แล้ว Variable เอ็น ดี Filter คืออะไร คือ เอ็น ดี Filter ที่สามารถจะปรับความเข้มของ เอ็น ดี ได้ หมายความว่าให้แสงเข้าเยอะก็ได้
น้อยก็ได้
ให้แสงเข้าน้อยก็ได้ อะไรอย่างนี้
อ่าเขาเรียก variable
Variable เอ็น ดี Filter ถ่ายวีดีโอคุณจะต้องมี Variable เอ็น ดี Filter อันนี้ไว้ ซึ่งผมก็จะมีอยู่สำหรับการติดกับเลนส์ห้าสิบผมต้องการ
อืม
Speed Shutter ที่ หนึ่งต่อห้าสิบ f หนึ่งจุดแปด
อ่า
ไอ เอส โอ ห้าร้อย ไม่เปลี่ยน เพราะงั้นผมต้องมาลดแสงด้วย Variable เอ็น ดี Filter ตัวนี้ ซึ่งมันสามารถจะปรับลดตั้งแต่ min ถึง max ได้ ครอบคลุมการถ่ายกลางแจ้งแบบนี้ด้วย f หนึ่งจุดแปด
อืม
และ ไอ เอส โอ ของ S-Log ที่เริ่มต้นที่ ห้าร้อย
ห้าร้อย
Variable เอ็น ดี Filter ของ Haida
อืม
สามารถจะครอบคลุมสิ่งเหล่านี้ได้
อืม
นะครับ โดยผมไม่ต้อง compromise เพราะว่าที่มืดสุดมันก็มืดจริง ซึ่งเดี๋ยวผมจะลองไม่ติด เอ็น ดี Filter แล้วก็เทียบกับการติด เอ็น ดี Filter เข้าไปให้ดู ตอนนี้เราอยู่กลางแจ้ง ถ้าสมมติว่าผมจะเอาค่า setting ที่ผมอยากได้คือ Speed Shutter หนึ่งต่อห้าสิบ ไอ เอส โอ ห้าร้อย f หนึ่งจุดแปด ถ่ายมาแล้วมันจะเห็นความสว่างประมาณไหน
อืม
มาดูกัน อันนี้นะครับก็คือความสว่างกลางแจ้งนะครับ เป็น setting อย่างที่บอกไปนะฮะ speed หนึ่งต่อห้าสิบ f หนึ่งจุดแปด ไอ เอส โอ ห้าร้อย นะครับ ถ่ายนะครับปุ๊บ oh my god งงนิดๆนะ <laughs> มันขาวหมดเลยครับ คุณไม่เห็นอะไร แต่ว่าถ้าผมติด variable เอ็น ดี filter เข้าไปนะครับปึ๊บ หมุนหมุนหมุน การติดจริงๆนะฮะ คุณต้องเอา filter protect ออกนะฮะ filter protect ของเลนส์ออกนะครับ อย่าติดทับเข้าไปอย่าติดซ้อนนะครับ
อย่าติดซ้อน
อ่า อันนี้ผมติด variable เอ็น ดี filter เข้าไปแล้วนะฮะ แล้วผมก็จะทำการหมุนนะฮะ หมุน เพื่อหาความสว่างที่พอดีที่สุดนะครับ โอเค อ่า ให้กล้องโฟกัสด้วย อ่า จากเดิมนะครับ <laughs> มันอาจจะสว่างขนาดนู้นมากกว่านี้นะฮะ อ่ะ พอกล้องตอนแรกกล้องไม่โฟกัสใช่ไหม อันนี้ผมติด เอ็น ดี filter เข้าไปแล้วปรับที่minimum ที่สุดนะฮะ จะเห็นความสว่างอย่างนี้ ทีนี้ผมจะลอง ผมจะลองไอ้นี่นะครับ หมุนนะฮะ หมุนไปให้มันมืดลงนะครับ หาความสว่างที่พอดีนะครับ โอเค ผมเจอความสว่างที่พอดีแล้วครับ ทั้งที่ค่า setting ผมจะได้เหมือนเดิมนะฮะ ก็คือ Speed Shutter หนึ่งต่อห้าสิบ f หนึ่งจุดแปด ไอ เอส โอ ห้าร้อย ผมได้ความสว่างที่พอดี โดยไม่ต้อง compromise กับใคร
ก็มีเท่านี้เนอะสำหรับ อี พี ที่สองอันนี้สำหรับ อี พี สามเนี่ยก็เป็นเรื่องของการ grading ด้วย DaVinci ละ
จะเป็นเรื่องของการ grading แบบ basic ทำสีแบบ basic สำหรับคนที่ถ่าย S Log สาม มาแล้ว stun นะครับกับไฟล์ที่ได้ ฉันเกิดอะไรขึ้นนะครับ
เออ อ่าอย่าเพิ่งจิตตก
ไม่จิตตกฮะ
ดูอี พี สามก่อน
นะซึ่ง DaVinci เป็นโปรแกรมฟรี เดี๋ยว อี พี สาม จะสอนโหลดให้ ซึ่งอันนี้มีtop tip อีกนิดนึงนะครับสำหรับคนที่ถ่ายเป็น
อ่า
S Log สาม นะครับ แล้วจะกลับไปถ่ายเป็นภาพนิ่งนะฮะ ผมต้องเตือนเอาไว้ก่อนนะครับว่าคุณจะต้องไป Picture Style หรือ พี พี นั่นแหละ คุณจะต้องปิด Picture Style ซะ off พี พี นั่นซะ เลือกเป็น พี พี off กดปุ่มฟังก์ชันนะฮะ เหมือนตอนที่เลือกตอนที่เลือก พี พี เก้า นั่นแหละนะฮะ แล้วคุณก็ไปหมุนให้มันกลายเป็น off พอตรง พี พี off ปั๊บเนี่ย มันจะหันไปใช้ Creative Style เวลาคุณถ่ายภาพนิ่ง ถ้าสมมติว่าคุณเอา JPEG ไปใช้เนี่ย มันจะได้เป็นใช้ Creative Style แบบ Standard เหมือนเดิม
อ่า
ไม่งั้นถ้าเกิดคุณยังเปิด พี พี เก้า ทิ้งเอาไว้ ไม่ off มันนะฮะ คุณจะได้ JPEG ที่เป็น S-Log ครับพี่น้อง คุณจะเครียดครับ
โอเค
นะครับ อันนี้
นะก็อย่าลืมอย่าลืมไป off มันซะ
อย่าลืมไม่ off ครับ
โอเคก็มีเพียงเท่านี้นะถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะคะก็อย่าลืมสนับสนุนกันที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ilovetogo ดอท คอม สแลชช็อป ด้วยนะคะขอบคุณล่วงหน้าค่ะเจอกันใหม่ อี พี สาม บ๊ายบาย